ก็สำหรับคำถามแรกนะครับ ถามว่า จับคลื่นยังไงนะครับ แล้วพายตอนไหนนะครับ จริงๆแล้ว นักโต้คลื่นนะครับ ผมเขาจะต้อง นั่งบนกระดานนะครับ แล้วก็มองไปไกลๆนู่นนะครับ เพื่อที่จะรอ ก็สำหรับคำถามแรกนะครับ ถามว่า จับคลื่นยังไงนะครับ แล้วพายตอนไหนนะครับ จริงๆแล้ว นักโต้คลื่นนะครับ ผมเขาจะต้อง นั่งบนกระดานนะครับ แล้วก็มองไปไกลๆนู่นนะครับ เพื่อที่จะรอเซตนะครับเซตคลื่นนะครับ ที่มันยกเข้ามานะครับ แล้วเขาก็จะพายเพื่อสร้างความเร็วของกระดานนะครับ ให้เข้ากับตำแหน่งที่เหมาะนะครับของคลื่น นะครับ แล้วก็ความเร็วของเราให้ความเร็วครับ ของเรานะครับ ไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่ไม่ช้าเกินไปนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของเราที่อยู่บนคลื่น ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้สำคัญนะครับสำคัญแล้วก็รายละเอียดเยอะนะครับ เดี๋ยวรอตัวเต็มนะครับ ว่าจะอธิบายยังไงต่อนะครับ ทีนี้นะครับ อันนี้คือคลื่นหน้าหนาวครับ มันจับง่ายนะครับ แล้วก็ ใช้เขาเรียกว่าอ่านคลื่นง่ายนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร นะครับ แล้วก็ยืนก็คือเรายืนในจังหวะที่รู้สึกว่าเราบอร์ดมันเคลื่อนที่ได้เองนะครับผม ก็สำหรับคนที่ถามว่าพายไม่ไปนะครับ ทำไมนะครับ หรือว่าฝึกยังไงนะครับ จริงๆแล้ว คำตอบก็คือต้องซ้อมเยอะๆครับ มันต้องใช้การ เขาเรียกว่าสร้างกล้ามเนื้อระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ อยากให้มีการซ้อมอย่างต่อเนื่องนะครับ ในการพาย ถ้าใครมีกระดาน ก็สำหรับคนที่ถามว่าพายไม่ไปนะครับ ทำไมนะครับ หรือว่าฝึกยังไงนะครับ จริงๆแล้ว คำตอบก็คือต้องซ้อมเยอะๆครับ มันต้องใช้การ เขาเรียกว่าสร้างกล้ามเนื้อระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ อยากให้มีการซ้อมอย่างต่อเนื่องนะครับ ในการพาย ถ้าใครมีกระดานโต้คลื่นอยู่ที่อยู่เป็นของตัวเองนะครับ แล้วฝากไว้ที่ร้านหรือว่า เป็นไปได้ถ้าเอาเอากลับมาบ้านได้หรือมีสระน้ำหรือว่ามีคอนโดมีสระน้ำหรือบ้านเพื่อนมีสระน้ำแนะนำให้ ซ้อมพายครับผมคำตอบที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าการพายคือสิ่งที่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้านะครับ ในการเล่นเซิร์ฟเป็นสิ่งที่สำคัญมาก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 ถึงมากที่สุดครับผมก็คือพูดง่ายๆนะครับ ต่อให้เรา แรง balance ดีแค่ไหนเขาเล่นสเก็ตดีแค่ไหนนะครับ แต่ว่าถ้าเราจับคลื่นไม่ติดเลยนะครับ ก็เหมือนเราไม่ได้ยืนเลยนะครับ การพายมันช่วยทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการพายฝ่าคลื่นออกไปนะครับ เพื่อไปได้เล่นคลื่นใหญ่ๆดีๆข้างนอกนะครับ หรือว่าการพายออกไปแล้วนะครับ ถ้าแรงหมดแรงไม่พอนะครับ ก็จับคลื่นไม่ติดเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคำถามโลกแตกนะครับ ว่าเราจะเล่น shortboard ได้เมื่อไหร่นะครับ หรือว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเราเล่น shortboard ได้แล้วนะครับ อันนี้แล้วแต่ความคิดของคนเลยนะครับ จริงๆ shortboard ถ้าจะเล่นนะครับหยิบลงน้ำก็เล่นได้เหมือนกันหมดนะครับผมแต่ว่าถ้าจะเอา สำหรับคำถามโลกแตกนะครับ ว่าเราจะเล่น shortboard ได้เมื่อไหร่นะครับ หรือว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเราเล่น shortboard ได้แล้วนะครับ อันนี้แล้วแต่ความคิดของคนเลยนะครับ จริงๆ shortboard ถ้าจะเล่นนะครับหยิบลงน้ำก็เล่นได้เหมือนกันหมดนะครับผมแต่ว่าถ้าจะเอาให้สนุกนะครับ หรือว่าจะเอาเล่นให้แบบว่า เล่นให้แบบมันคือเล่น surf จริงๆนะครับ คืออย่างน้อยๆหนึ่งก็คือสำหรับตัวสำหรับตัวผมเองนะครับผมก็คืออย่างน้อยๆหนึ่งนะครับ เราควรที่จะจับคลื่นเขียวนะครับ ด้วย longboard ได้อย่างสบายตัวแล้วครับ สบายๆแบบไม่ต้องคิดอะไรมากมายจับติดแน่นอนนะครับ เล็งสิบลูกจับติดเก้าลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็มีความความรู้สึกหรือว่าเคยนะครับ แบบว่าเคยเล่นบนคลื่นเขียวอะไรอย่างนี้มาแบบไหลชิวๆคลื่นเขียว โดยที่เราไม่ต้องเกร็งแล้วนะครับผมเพราะว่า เท่าที่เจอปัญหาของ คนที่ข้ามไปเล่น shortboard เร็วนะครับเขาคือเขาจะจับขึ้นมาปั๊บนะครับ ติดอะติดนะครับ แต่ลงมาพร้อมฟองขาวแล้วก็สไลด์ คาบตรงฟอง สำหรับคำถามที่ว่าจะเริ่มฝึกเดินยังไงนะครับ ก็ต้อง อย่างแรกที่เราควรจะรู้นะครับ ก็คือเราทำไมเราถึงต้องเดินนะครับ แล้วก็การเดินมีประโยชน์อะไรนะครับ จริงๆแล้วการเดินนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ท่าหนึ่งหรือว่าความสวย สำหรับคำถามที่ว่าจะเริ่มฝึกเดินยังไงนะครับ ก็ต้อง อย่างแรกที่เราควรจะรู้นะครับ ก็คือเราทำไมเราถึงต้องเดินนะครับ แล้วก็การเดินมีประโยชน์อะไรนะครับ จริงๆแล้วการเดินนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ท่าหนึ่งหรือว่าความสวยงามนะครับ ในการเล่นจริงๆมันมันมีเหตุผลในการเดินนะครับ คือเขาเดินเพื่อที่ต้องการสร้าง speed ของบอร์ดนะครับ หรือว่า trim ของบอร์ดให้บอร์ดนะครับขนานกับน้ำนะครับ เพื่อสร้างความเร็วนะครับ หรือว่าไปถึงหัวนะครับ จริงๆเหตุผลมันมีเยอะ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่เขาเดินกันนะครับ เขาไม่ได้เดินสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ เดินอย่างมีเหตุผลมีเป้าหมายนะครับ เพราะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ทุก ถ้าอยากฝึกนะครับ ให้ฝึกการ riding นะครับ หรือว่าการขี่ไปอย่างนี้ โดยที่เรารู้สึกว่าเราได้อ่านคลื่นก่อนนะครับพอเราอ่านคลื่นแล้วเราจะรู้ว่าเราทำไมถึงต้องเดินนะครับ หรือว่าเดินทำไมนะครับผม พูดง่ายคือ riding บนหน้าบน face บน face wave ให้รู้สึกว่าเราชินนะครับ แล้วก็ไม่เกร็งก่อนนะครับ จะดีที่สุดนะครับ คำถามนึงครับก็คือ เห็นคลื่นมาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะพายตอนไหนดีนะครับ ให้เร็วเท่ากับจังหวะคลื่นนะครับ จริงๆอันนี้คือเป็นปัญหาปกติหรือปัญหาหลักๆของมือใหม่นะครับ ที่กำลังจะก้าวเข้าไปเป็น intermediate นะครับ ก็คือคำถามนึงครับก็คือ เอ่อ เห็นคลื่นมาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะพายตอนไหนดีนะครับ ให้เร็วเท่ากับจังหวะคลื่นนะครับ จริงๆอันนี้คือเป็น ปัญหาปกติหรือปัญหาหลักๆของมือใหม่นะครับ ที่กำลังจะก้าวเข้าไปเป็น intermediate นะครับ ก็คือจะเริ่มจากการเรียนรู้จังหวะของคลื่นแตกก่อนนะครับ ทีนี้เราต้องกะให้ถูกนะครับ ว่าแรงเรามีขนาดไหนนะครับ แล้วก็ คลื่นนะครับ มันแตกตัวตรงไหนสัดส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้เราต้องกะให้ถูกว่า คลื่นมันจะแตกตัวณจุดจุดไหนครับ เราควรจะต้องมีความเร็วของเราเต็มแม็กของเรานะครับ ณจุดจุดนั้น หมายความว่าถ้าเรารู้ว่าเราพายช้านะครับ ถ้าเรารู้ว่าเราพายช้ากับกับคลื่นอ่าอย่างนี้นะครับ เราก็คลื่นแตกตรงนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเรารู้ว่าเราพายช้า สมมติเราอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องพายล่วงหน้าก่อนที่คลื่นมาคลื่นอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องพายมาแล้วนะครับ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราพายเร็วนะครับ เราจ่อตรงนี้พายสองทีก็ติดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพายล่วงหน้านานๆเลยก็ได้ครับ ถ้าเรารู้ว่าเราพายช้านะครับ เป็นการฝึกกล้ามเนื้อด้วยนะครับผม ถามว่าน้ำหนักเยอะมีผล ต่อการยืนไหมจริง ๆ แล้วแล้วแต่คนครับผมถ้าเป็นน้ำหนักเยอะแต่ว่าออกกำลังกายบ่อยก็ไม่มีไม่มีผลนะครับ ต่อการยืนไม่มีผลมากนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วถ้าร่างกายเราฟิตนะครับ ถามว่าน้ำหนักเยอะมีผล ต่อการยืนไหมจริง ๆ แล้วแล้วแต่คนครับผมถ้าเป็นน้ำหนักเยอะแต่ว่าออกกำลังกายบ่อยก็ไม่มีไม่มีผลนะครับ ต่อการยืนไม่มีผลมากนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว ถ้าร่างกายเราฟิตนะครับพับได้หมายความว่าวิดพื้นได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ผมแต่ว่าปัญหาอันนึงที่สำคัญก็คือตอนแรงแรงพายนะครับ ถ้าแรงเราไม่สัมพันธ์กับร่างกายครับ เราหนักร้อยโลแต่ว่าแรงเราพายแบบ ได้แค่สำหรับเทียบกับคน สี่สิบโลอันนี้ก็อาจจะมีปัญหาได้นิดนึงครับ แต่ว่าอยากให้สู้ๆนะครับไม่อยากให้ท้อนะครับ สำหรับคำถามที่ว่า surf ให้อยู่ใน pocket มากขึ้นได้ยังไงดีนะครับ อันนี้จริงๆแล้ว เทคนิคหลายคนอาจจะแตกต่างกันนะครับ แต่สำหรับผมนะครับผมจะ ทำให้มันง่ายนะครับ ที่ที่เราชอบนะครับก็คือ สำหรับคำถามที่ว่า surf ให้อยู่ใน pocket มากขึ้นได้ยังไงดีนะครับ อันนี้จริงๆแล้ว เทคนิคหลายคนอาจจะแตกต่างกันนะครับ แต่สำหรับผมนะครับผมจะ ทำให้มันง่ายนะครับ ที่ที่เราชอบนะครับก็คือ เริ่มจากการเลือกคลื่นก่อนเลยครับ ถ้าเราเลือกคลื่นที่ดีนะครับ แล้วเราอยู่ในตำแหน่งที่ดีของคลื่นนะครับ เราก็จะเจอ pocket ง่ายนะครับ เช่นนะครับ สมมุติว่าคลื่นนะครับมันเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมนะครับเห็นไหมสามเหลี่ยมสมมตินี่คือคลื่นก็ได้ลูกหนึ่งนะครับ เส้นหนึ่งนะครับอันนี้คือ peak ที่ที่ชันที่สุดนะครับ แล้วไล่ออกมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวเราไปอยู่ตรงนี้นะครับ ชันที่สุดใช่ไหมครับ เราเรียกมาทางนี้ใช่ไหมครับ เราจะมีโอกาส hang five hang ten ในจุดจุดนี้นะครับ จุดที่นี้ที่ผมพาดอยู่นะครับ และทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวเองไม่ไม่อยู่ถูกจุด คือเราไปอยู่ตรงปลายแล้วนะครับ ผมเราก็จะได้แค่จุดอ้วนๆของคลื่นนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผมก็คือพอจับคลื่นมาปั๊บนะครับเขาเดินมานะครับ ก็คือก่อนที่เขาเขาจะยืนนะครับเขามีจังหวะรอนะครับ เพื่อให้ pocket มันยกนะครับ แล้วค่อย ก็สำหรับคำถามนะครับ ที่บอกว่ารู้สึกว่ายืนขึ้นมาแล้วถ้าแรงถูกต้องมันยากนะครับ หรือว่ามีท่าไหนในการฝึกที่มันทำให้ยากขึ้นไหมจริง ๆ แล้วอยากให้ทุกคน รู้สึก relax ขึ้นนะครับ หรือว่า chill ขึ้น ก็สำหรับคำถามนะครับ ที่บอกว่ารู้สึกว่ายืนขึ้นมาแล้วถ้าแรงถูกต้องมันยากนะครับ หรือว่ามีท่าไหนในการฝึกที่มันทำให้ยากขึ้นไหมจริง ๆ แล้วอยากให้ทุกคน รู้สึก relax ขึ้นนะครับ หรือว่า chill ขึ้นนะครับในการยืนนะครับ เพราะว่าพอเป็นชั่วโมงที่สองที่สามของเราแล้วนะครับ ผมอยากให้ทุกคนยืนได้อย่างมั่นใจแล้วก็มั่นคงขึ้นทีนี้หลักการยืนจริงๆแล้ว ในชั่วโมงแรกของทุกคนนะครับ เราจะยืนมาด้วยความเกร็งนะครับ พอยืนด้วยความเกร็งปั๊บท่าบางทีนะครับ มันก็ไม่ได้ตรงตามที่โค้ชสอนเหมือนกันทั้งหมดนะครับ บางคนยืนออกมาขากว้างเป็นเอ่อ warrior one เลยนะครับ ขาแบบออกมาฉีกมาเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆหลักการยืนนะครับ แล้วแต่ที่จะสอนนะครับ แต่ว่าสำหรับผมคิดว่าการยืนนะครับ ควรจะยืนนะครับ ให้ขากว้างแค่ประมาณหัวไหล่เรานะครับ แล้วก็รู้สึกได้ว่าเราสามารถที่จะขยับตัวได้อย่างง่ายนะครับ ทิ้ง balance ได้ง่ายนะครับ แล้ว control board ได้ง่าย เช่นเดียวกันนะครับผม เพราะฉะนั้น perfect form นะครับ คือ form จริงๆนั้นได้ทั้งปีนะครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็จะเป็นคลื่นของทางฝั่งตั้งแต่ประจวบไล่ลงมานะครับ ถึงสงขลาเลยนะครับ ส่วนหน้ามรสุมหลักของ โต้คลื่นไทยก็อยู่ที่ช่วงหน้าฝนนะครับผม สำหรับการพายฝ่าคลื่นนะครับ จริงๆไม่มีคลิปที่ตอนฝ่าออกนะครับ แต่ว่าเทคนิคมีเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของการอ่านลายคลื่นนะครับ ของร่องน้ำนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเจอคลื่นใหญ่ๆอย่างเดียวก็ต้องเป็น turtle roll นะครับผม
ก็จากคำถามส่วนใหญ่นะครับ ปัญหาที่ถามกันมานะครับ หลักๆเลยที่เราพัฒนาต่อไปไม่ได้นะครับ ก็เหมือนเราไม่เข้าใจ basic นะครับหรือว่า basic ไม่แน่นพอนะครับทำให้ไม่มีฐานของยอดพีระมิดนะครับขึ้นไปสู่บอร์ดนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเป็นสิ่งที่เรากำลังจะทำพอดี
คำถามเกี่ยวกับการเลือกบอร์ดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือจะบอกทุกคนมานานแล้วนะครับ แล้วก็บอกกับคนที่บอกได้ตลอดเวลานะครับ ก็คืออยากจะทุกคนที่นะครับ มีเป้าหมายนะครับ เกี่ยวกับการพัฒนานะครับ อยากจะพัฒนาอยากเล่นดีขึ้นนะครับ อยาก surf ให้ดีขึ้นนะครับ ว่าจะทำยังไงดีนะครับ จริงๆแล้วการเลือกบอร์ดสำคัญมากๆที่สุดเลยนะครับผมที่สุดอย่างหนึ่งก็ได้ เพราะว่ามันเป็นตัว connect ระหว่างเรากับคลื่นนะครับ เป็นตัวกลางนะครับ ยังไงซะมันคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ในสิบเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับทีนี้นะครับ ข้อดีของมันคืออะไรนะครับ ถ้าเราจับบอร์ดถูกหรือเลือกบอร์ดที่ถูกกับ condition คลื่นนะครับ หรือว่าถูกกับเรานะครับ เราจะจับคลื่นได้เยอะ เป้าหมายในการลงน้ำอยากให้ทุกคนชี้เป้าหมายว่าเราจะจับคลื่นได้เยอะนะครับ พอเราจับคลื่นได้เยอะปั๊บนะครับ มันคือการทำภาพเดิมซ้ำๆตลอดเวลาทุกวันนะครับ จากนั้นเราจะมีความคิดเยอะขึ้นนะครับ มีภาพที่ช้าลงทำให้เราเล่นได้บ่อยขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการพัฒนาเรื่องของการ riding ต่างๆ ตามมาเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเหนื่อยที่สุด <laughs> สำคัญมากๆนะครับทำไมถึงสำคัญนะครับ ก็เพราะว่าเราเหนื่อยแล้วนะครับ เราก็จะทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ผมพูดง่ายๆนะครับ เอาไปนั่งยาวๆเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเราจับคลื่นได้น้อยนะครับ เราก็ยืนได้น้อยเช่นเดียวกันใช่ไหมเพราะว่า เราจะยืนได้หนึ่งครั้งก็ต่อเมื่อเราจับคลื่นได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอยากทุกคน มองตัวนี้ให้สำคัญมากขึ้นนะครับในเรื่องการยืนบอร์ดให้ถูกนอนลงน้ำนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ถามเข้ามาได้นะครับ ทำยังไงถึงจะอ่านคลื่นขาดนะครับ ผม อยากพูดว่าอ่านคลื่นขาดนะครับ ต้องใช้การทำซ้ำๆเรื่อยๆนะครับ แต่ ทีนี้เราต้องมาดูว่าทำยังไงนะครับสำหรับการอ่านคลื่นให้ได้ดีขึ้นนะครับ จริงๆแล้วการอ่านคลื่นนะครับ มันเป็นเป็นความเข้าใจส่วนบุคคลจริงๆนะครับ มันจะไม่สามารถที่จะจับชี้บอกได้นะครับ แนะนำให้ทุกคนถ่ายคลิปตัวเองเล่นนะครับ แล้วก็ลองดูเองนะครับ หรือว่าส่งมาให้คนที่เราเล่นเป็นนะครับลองดูก็ได้นะครับ จะพัฒนาดีได้ดีที่สุดนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ เอาที่เราปรับตัวเองก่อนง่ายที่สุดนะครับ ก็คือ ส่วนใหญ่ที่เราอ่านคลื่นกัน ไม่ได้นะครับ หรือว่าไม่ค่อยเรียนรู้นะครับ หลักๆเนี่ยมันจะเกิดจากการที่พอเราลงไปนะแล้วจับคลื่นติดแล้วนะครับ ภาพมันเร็วเกินไป ภาพมันเร็วไปเกินไปจนที่เราจะ อ่านออกนะครับหนึ่งอาจจะมาจากความตื่นเต้นนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างคือมาเร็วจริงๆนั่นแหละนะครับ แต่สำหรับคนที่เล่นเป็นแล้วภาพมันจะช้าลงเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนพอเรายืนขึ้นมาแล้วนะครับ พยายามดึงสติกลับมาให้ได้นะครับ แล้วก็ลองไม่ต้องเครียดมากนะครับ พยายาม flow บ้างนะครับ เล่นไปและคิดไปนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ เล่นไปจ้องหน้าคลื่นไปตลอดเวลานะครับ สายตาเราพยายามอย่าหลุดจากหน้าคลื่นนะครับ แล้วก็ ตอบคำถามต่อจากเมื่อวานนะครับ มีค้างอยู่สามคำถามนะครับอ่ามีคนถามว่า จะ ไม่ให้ตัวเองโดนคลื่นผลักกลับยังไงดีนะครับ ผมจริงๆอันนี้ก็ basic เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้นะครับ ก็จะคำถามนะครับว่าทำยังไงให้ไม่โดนคลื่นฟองขาวตีกลับนะครับผม จริงๆอันนี้ก็คือ basic นะครับมีจริงๆมีหลายปัจจัยนะครับ ที่เราโดนคลื่นตีกลับคลิปนี้ดีมากนะครับ ไปหาดูได้นะครับผมเดี๋ยวแต่ว่าเราจะอธิบายเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ผมก็คือ หลักๆนะครับหนึ่งนะครับก็คือเราเหมือน arch back ช้าไปนะครับ ผมโดนคลื่นเต็มการ์ดอย่างนี้ครับโดนลากกลับอย่างนี้นะครับสองนะครับ อยู่ท้ายบอร์ดเยอะเกินไปนะครับโดนยกหน้านะครับสามก็คืออันนี้เจอบ่อยที่สุดนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมตัวนี้เจอบ่อยนะครับ เพราะว่า ก็คือ เรานะครับไม่ได้ตั้งบอร์ดให้เป็นทิศ ขนาดชนกับคลื่นอย่างเงี้ยครับบวกกันอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าอย่างก็ตามนะครับถ้านี่เป็นคลื่นใช่ไหมครับเราห้ามนะครับเฉียงอย่างนี้เด็ดขาดหรืออย่างนี้ก็ตามหรือยังไงก็ตามแต่นะครับมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับคลื่นมันจะชนแล้วมันแทรกตัวผ่านเราไปนะครับถ้าเกิดว่าเราเอียงนิดหน่อยมันจะผลักเรากลับนะครับ เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการอ่านคลื่นนั่นแหละครับผมก็คือ timing ของการที่คลื่นปะทะเรานะครับการอ่านคลื่นนี้รวมทั้งเป็นเรื่องของ timing ด้วยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของเอ่อ การอ่านไซส์ของคลื่นด้วยนะครับเดี๋ยวดูตัวหลังนี้นะครับก็คืออย่างนี้นะครับถ้าคลื่นเล็กนะครับเราสามารถ arch back เฉยๆนะครับหรือว่าท่า cobra ท่าโยคะนะครับก็คือให้คลื่นผ่านใต้ท้องแขนไปสองนะครับหันกลับหลังก็ได้นะครับแต่ว่าท่านี้เหมาะสำหรับตอนที่เราเจอคลื่นมรสุมนี้ไม่ไหวนะครับเพราะว่าหันหลังประพันหลังเลยนะครับ สามก็คือ total roll นะครับหรือว่า duck dive นะครับผมก็คือกลับบอร์ดขึ้นนะครับแล้วสุดท้ายก็คือถ้าโดนคลื่นอย่างนี้ปั๊บนะครับวิกฤตสุดท้ายเลยนะครับทำอะไรไม่ได้ นะครับผมแต่อันนี้ไม่แนะนำนะครับการปล่อยบอร์ดนะครับอันตรายต่อเพื่อนอย่างมากนะครับผม แนะนำให้ total roll ดีกว่านะครับแล้วจับให้มั่นนะครับอย่างน้อยเรารับผิดชอบเพราะว่าหลายๆคนโดนอุบัติเหตุเกิดจากบอร์ดหลุดหรือว่าโดนปล่อยบอร์ดเยอะนะครับไปตามดูคลิปนี้ก็ได้นะครับตามชื่อนี้เลย นะครับ ก็มีคนถามถึงเรื่องการเลี้ยวนะครับผมว่าเลี้ยวให้มันชัดเจนยังไงนะครับผมก็จริงๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนมองข้ามเหมือนกันครับจริงๆแล้วหลักการนะครับก็คืออยู่ที่คลื่นเป็นหลักนะครับ หลักของการเลี้ยวนะครับผมก็คือ เราจะต้องเลี้ยวนะครับหรือว่าเลี้ยวออกข้างได้นะครับก็ต่อเมื่อคลื่นนะครับยกตัวมารองรับเราแล้วนะครับเราดูอย่างคลิปนี้นะครับ นะพี่คนนี้นะครับ surfer คนนี้นะครับเล่นมาแล้วจับคลื่นแล้วนะครับผมแต่ว่าเขายังไม่ออกข้างนะครับเพราะว่านะครับ ถ้าเขาออกข้างตอนแรกที่เขายืนขึ้นมาเลยนะครับผมมันจะเลี้ยวไม่ไปหรือว่าเลี้ยวไม่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็รอให้บอร์ดตกมาก่อน นะครับพอตกมาก่อนปั๊บมันก็จะเลี้ยวออกข้างได้อย่างง่ายเลยอย่างนี้เลยนะครับทีนี้นะหลายคนมองข้ามนะครับเรื่องของการที่เราเล่นบน บนคลื่นนะครับหรือว่าบนหน้าคลื่นนะครับผมว่า จริงๆแล้วการที่เราจะทำอะไรได้ก็ตามแต่นะครับ ทุกอย่างนะครับ ให้เราจำไว้เสมออย่างนั้นคือ เราต้องเล่นตามเงื่อนไขของคลื่นนะครับ หรือว่า section ของคลื่นนะครับ ว่าคลื่นนั้นหน้ายกชันหรือเปล่า หรือว่าหน้าหน้าตาของคลื่นเป็นยังไงนะครับ เราจะไม่เล่นตามใจตัวเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวตั้งในจังหวะแรกอย่างสมมติเราจับขึ้น สรุปก็คือนะครับ Advanced Technique นะครับ ก็อย่างที่บอกครับแนะนำให้ส่งคลิปของตัวเองมาดูดีกว่าครับ แล้วก็วิเคราะห์เป็นคลิปต่อคลิปหรือว่าคลื่นลูกต่อลูกนะครับ จะอธิบายได้ตรงตัวกว่านะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะ อาจจะเข้าใจผิดบ้างในบางจุดนะครับ เพราะว่าเรื่องของ การเล่นเซิร์ฟมันก็จะเป็นเรื่องของความเข้าใจส่วนตัวเป็นหลักนะครับ understanding นะครับ เพราะว่าเพราะฉะนั้นแนะนำให้ส่งคลิปส่วนตัวมานะครับ แต่ว่าจะไม่เสมออย่างเดียวนะครับ ผมก็คือ ไม่ใช่เราคิดว่าจะเลี้ยวแล้วก็เลี้ยวได้เลยนะครับ ต้องรอคลื่นนะครับ เป็นปัจจัยหลักนะครับ ในการเลี้ยวทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวการเดินหรือว่าอะไรก็ตามแต่ปัจจัยของการของคลื่นนะครับ ในเรื่องของหน้าคลื่นในการยกขึ้นมาเพื่อรับรองท่าที่เราจะเล่นในทุกๆท่านะครับคลื่นนะครับเป็นตัวบอกมาเลยว่าเราจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ ถ้าคลื่นยังไม่ยกก็เดินไม่ได้นะ ถ้าคลื่นยังไม่ ยกข้างมาชันพอก็ไม่สามารถเลี้ยวได้นะนะครับ ทุกอย่างก็ต้อง ใช้เวลานะครับ แล้วก็ถ้าฝากไว้การบ้านอย่างนึงก็คือลองยืนแล้วก็นิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อ่านใช้สายตาอ่านคลื่นให้มากขึ้นนะครับ เราอาจ จริงๆเอ่อ paddle workout ถ้าเราไม่มีบอร์ดฝึกที่บ้านนะครับ ก็ YouTube เลยครับ จริงๆจะช่วยได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็แต่ถ้ามีบอร์ดนะครับ แนะนำให้ paddle กับบอร์ด ของตัวเองนะครับ มันสระน้ำจะดี ถ้าคิดไม่ออกจริงๆนะครับ เล่นโยคะก็ได้ครับ ท่า flow ท่าอะไรพวกนี้นะครับ ช่วยเรื่องของ paddle ได้นะครับ แต่ว่าจะให้ตรงจุดที่สุดและแนะนำนะครับ ยังไงซะนะครับ หยิบบอร์ดลงน้ำจะ ตรงประเด็นกว่านะครับ บนสระก็ได้ครับผม ในสระก็ได้ ก็ Advanced Technique แนะนำให้ ทักมาหรือว่าถามมาเป็นคลื่นต่อคลื่นหรือว่าจังหวะต่อจังหวะจะ ตอบง่ายกว่านะครับ แต่ว่ายังไงเดี๋ยวทำคลิปให้นะครับ ถ้าจบนะครับหรือว่า re-entry นะครับ จริงๆแล้วมันมีการจบได้หลายแบบมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ พุ่งขึ้นไปนะครับฟาดกับคลื่นเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นการเล่นให้จบก็คือ แล้วก็ยกขึ้นไปบนฟองขาวให้หมาตบกลับมานะครับ แต่ว่าถามว่าฝึกยังไงนะครับ จริงๆแล้ว ค่อนข้างที่จะตอบยากนะครับ อยากให้ตอบเป็นเคสต่อเคสมากกว่านะครับ อย่างเช่นลูกนี้นะครับที่ผมเล่นนะครับ ก็คือจะใช้แรงผลักของคลื่นเป็นหลักนะครับ ก็คือเราเล่นมาใช่ไหมครับ เราอ่านจังหวะ ให้ได้นะครับ อย่างแรกที่ควรทำก็คืออ่านจังหวะให้ออกนะครับ ว่าเรา control board ได้ไหมนะครับ แนะนำให้ฝึก control board ให้ตามหัวให้ได้ก่อนอย่างแรก อย่างที่สองก็คืออ่านจังหวะคลื่นให้ได้นะครับ อย่างผมเล่นมาอย่างนี้นะครับ ก็ใช้แรงผลักของคลื่นนะครับ ในการตบใต้ท้องบอร์ดนะครับ ให้บอร์ดตรงกลับมานะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับ หรือว่าเป็นเทคนิค นี้ นะครับ เทคนิคนี้นะครับก็ก็คือเล่นมานะครับ แล้วก็ยกขึ้นข้างบนเฉยๆนะครับนี่แล้วแต่คนชอบนะครับ มีหลายแบบนะครับผม เดี๋ยวยังไงเคสต่อเคสจะดีกว่า จริงๆ เรื่อง shape ของบอร์ดค่อนข้างที่จะลึก มากนะครับ แล้วก็ถ้าถามว่าอธิบายได้ไหมจริงๆ ก็ต้องยอมรับว่าอธิบายไม่ได้หมดนะครับผม ยังไงก็แนะนำให้สอบถามทางข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตน่าจะกว้างกว่าเยอะนะครับ ก็พายยังไงให้ติดคลื่นนะครับ จริงๆอันนี้ ถามว่าพายติดคลื่นปัจจัยมีเยอะครับ แต่สำหรับมือใหม่นะครับ แนะนำให้พายจับคลื่นกับฟองขาวก่อนก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะติดง่ายกว่านะครับ ฟองขาวคือจุดพวกนี้นะครับ จุดที่ คลื่นแตกตัวแล้วนะครับเนี่ยนะครับ แตกตัว แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะช่วยให้ช่วยมีแรงผลักให้เรามากกว่านะครับ เพราะถ้าเกิดเราจับคลื่นเขียวตั้งแต่อย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำให้เราใช้แรงพายเยอะนะครับ แต่ถามว่า องค์ประกอบอะไรบ้างนะครับจริงๆมีเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งของการเรื่องของแรงพายนะครับตำแหน่งการนอนของเราบนบอร์ด นะครับ แล้วก็อย่างนั้นคือเรื่องของคลื่นนะครับ จังหวะคลื่นนี้สำคัญที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะพวกนี้นะครับ การจับคลื่นนะครับ มันต้องใช้ความเป๊ะที่แบบสามอย่างนี้นะครับคลื่นกำลังก่อแตกตัวในแรงที่เรากำลังสร้างมานะครับ ได้อย่างพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องนี้ก็ถือว่าลึกนิดนึงนะครับ ใช้เวลานะครับใจเย็นๆนะครับ แต่ว่าอยากสิ่งแรกที่เราที่อยากให้ เรื่องของการอ่านคลื่นระยองนะครับโอ้โหเรื่องของคลื่นมรสุมอันนี้ต้องคุยกันยาวครับ ยาวยาวเลยแหละ <laughs> นะครับ แต่ว่าจริงๆเป็นสิ่งที่เราตั้งใจทำให้ได้นะครับในปีนี้ครับคลื่นเละๆอย่างเงี้ยแหละครับผม นะครับ ทีนี้นะครับหลักการของการอ่านคลื่นพวกนี้นะครับ ถ้าเราเก็ตแล้วนะครับ จะบอกว่ามันจะยาวเลยครับผมเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ยากนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเข้าใจมันปั๊บมันคือแก่นของมันนิดเดียวนะครับในเรื่องของพลังของคลื่นนะครับ เป็นสิ่งที่เราจะ ทำอยู่แล้วนะครับ ในปีนี้เรื่องของข้อมูลการคลื่นที่ระยองนะครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะทำได้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ งานก็รอติดตามหน่อยเพราะว่าน่าจะต้องคุยกัน พักหนึ่งนะครับในเรื่องของการสร้างพื้นฐานนะครับเข้าใจนะครับเพราะว่าถ้าบอกตอนนี้เลยจะง่ายกว่าเดิมนะครับ ผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ จับคลื่นใช่ไหมครับผมจับคลื่นยังไงนะครับ จริงๆเริ่มตั้งแต่การสร้างกล้ามเนื้อเลยครับผม หนึ่งสร้างกล้ามเนื้อนะครับสองอ่านคลื่นครับแล้วก็สามก็คือทำความเข้าใจกับบอร์ดนะครับไม่ได้เรียงความสำคัญนะครับหนึ่งสองสามครับแต่ว่าสามอย่างนี้ต้อง เหมาะเหม็งกันนะครับ ก็คือกล้ามเนื้อเราต้องมีระดับหนึ่งนะครับ จริงๆ สิ่งแรกที่เราควรจะสร้างไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่มีทะเลหน้าบ้านใช่ไหมครับไม่มีบอร์ดใช่ไหมก็ต้องสร้างกล้ามเนื้อไว้ก่อนนะครับ work out ไว้ก่อนออกกำลังกายก่อนนะครับ แล้วถึงเวลาเรามาอยู่หน้าหาดแล้วนะครับ อยากให้เรามีแรงเหลือเพื่อจะได้เรียนรู้คลื่นให้ได้เยอะ นะครับ เพราะว่าถ้าเราหมดแรงไวนะครับ สมองก็จะเบลอนะครับ แล้วก็จะไม่เรียนรู้นะครับ เรียนรู้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนสร้าง แรงก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับที่เหลือนะครับในเรื่องของการอ่านคลื่นนะครับ ถ้าเราแรงเยอะนะครับ เราก็จะซ้อมผิดซ้อมถูกได้บ่อยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นให้ทุกคน เเข้าใจนะครับว่ามีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับ คลื่นบอร์ดคนนะครับสามอย่างนี้